สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเปิดคลิปกันที่บรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่ามกลาง ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะครับ จะมาพาคุณผู้ชมมาดู น้ำปิงนะครับระดับน้ำปิงที่ไหลมาจาก อำเภอเชียงดาวนะครับ มีปริมาณมากขึ้นจน เกือบเกือบที่จะถึงจุดวิกฤตนะครับเราจะมาดูว่า สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับขณะนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะ ในขณะที่น้ำปิงกำลังจะเอ่อล้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลก็ได้มีการแจ้งเตือนนะครับให้ อพยพ ขนของนะครับขึ้นที่สูงนะครับเนื่องจากจะมีปริมาณน้ำมาจาก เชียงดาวนะครับ เนี่ยก็ คนก็มาดูน้ำกันเยอะนะ โอ้ my god ก็ยังอยู่ในระดับที่ ผมว่าถ้ามองจากสายตาตอนนี้ก็ยังไม่น่าจะเกิน วิกฤตนะครับแต่ก็ถือว่า ปริ่มแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าปริมาณน้ำจะมาอีก ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่จุด พี หนึ่ง นะครับจุด พี หนึ่ง เป็นจุดวัดระดับน้ำของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับในพื้นที่สะพานนวรัตน์นะครับเป็นจุดวัดน้ำ พี หนึ่ง ก็รถติดละเพราะว่า ประชาชนที่มีบ้านอยู่ตามลุ่มน้ำนะครับก็ มาดูมาเช็คสถานการณ์ที่จุดนี้แหละครับ ถ้าจุดนี้มันเกินวิกฤตก็จะ เอ่อล้นเข้าท่วมตัวเมืองนะครับ ซึ่งก็จะมีแหล่งเศรษฐกิจหลายที่ไม่ว่าจะเป็นไนท์บาซ่าหรือเป็นแหล่งเศรษฐกิจ ในตัวเมืองท่าแพทั้งหลายแหล่นะครับถนนคนเดินอะไรพวกนี้ที่เห็นเห็นกันในคลิปนะครับ ก็เอาใจช่วย ประชาชนชาวเชียงใหม่อีกที่หนึ่งนะครับที่กำลัง จะประสบ กับ อุทกภัยนะครับน้ำหลาก แต่ก็ยังไม่แน่นะครับอาจจะหลุดรอดไปได้ถ้า ช่วยกันภาวนาครับให้ รอดจากสถานการณ์นี้นะครับ คือถ้ามันถ้าเอ่อล้นเนี่ยถนนเส้นนี้ก็จะน้ำท่วมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ท่วมนะครับก็แสดงให้เห็นว่ามันยัง ยังไม่ ไม่ถึงระดับที่ เกินกว่าที่แม่น้ำปิงจะรับได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ คนก็ให้ความสนใจนะครับมาดูเพราะว่าสถานการณ์นี้ก็ไม่ได้มีขึ้นบ่อยๆนะปีหนึ่งก็จะมีสักครั้งหนึ่งสองสามครั้งนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้มีทุกปีนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ เรื่อง น้ำปิงเนี่ยเป็นที่สนใจของคนในพื้นที่นะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับมันก็ยังอยู่ที่คอสะพานนะ แต่ว่ามีการประกาศแจ้งเตือนแล้วล่ะให้ประชาชนเตรียมตัวนะครับ เนี่ยก็มี พวกหน่วยงานเทศกิจทั้งหลายแหล่นะครับเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเข้ามาเฝ้าระวัง ตรงจุดนี้นะครับ มี เดี๋ยวเราจะไปดูที่จุดวัดน้ำ พี หนึ่ง นะครับ ว่าระดับน้ำตอนนี้ อยู่ในระดับไหนนะครับ ทางขวานี้เป็นโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนนะครับเป็น โรงเรียนที่มีโบสถ์เก่าแก่นะครับสมัยสงครามโลกนะครับ เนี่ยเป็นโบสถ์โบสถ์โบสถ์เก่าแก่ ที่อยู่ที่สะพานนวรัตน์นะครับ อ่ามาละ นี่คือจุดรับน้ำ พี หนึ่ง นะครับ อืม
ตีหนึ่งมาก่อนเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อไล่มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ
รายงานนี่นะ ตีหนึ่งอ่ะท่วมหมดทั่วเชียงใหม่
อืม
ยิ่งตอนนี้ตรงม่อนแจ่มนี่ลงกระหน่ำเลยฝนนะ
อืม
ตอนนี้มันกำลังมาแม่ริมนี่ท่วม
อืม
ที่มันจะขึ้นมาเก้าเซนมันลดลงไปสองเซน
อืมอืม
อธิบายให้ไว้เนี่ย ถ้าฟังบอกเข้าใจคือมันต้องขึ้นกัน คือน้ำขึ้นอยู่แต่มันมันขึ้นน้อย
อืม
คือน้ำมันขึ้นแต่มันขึ้นแค่แปดเซนน้ำมันขึ้นมันขึ้นแค่หกเซนน้ำขึ้นขึ้นแค่ห้าเซน
มัน มันน่าเป็นห่วงตรงไอ้ข้างบนเนี่ย น้ำข้างบนท้องฟ้านะ
ใช่ คืนเนี่ยมาแน่
มันไม่ใช่แค่น้ำตรงนี้มันเป็นน้ำท้องฟ้า
ใช่ ถูก
อย่างบ้านผมอยู่กาดก้อมก็เหมือนกัน
ดำๆเนี่ยฮะมันก็จะลงอ่ะ
อืม
ถ้าตกตังดอยสุเทพ มันก็คือห้วยแม่สาครับน้ำแม่ริมอ่ะ
นี่มันน้ำมันเดินทางจากบ้านแม่แต่นะครับเดินทางมาที่สะพานนวรัตน์
เนี่ยมองว่าดำเนี่ยฮะที่ไปลงอยู่ใน ตั้งแต่เจียงดาวนี่มานี่เต็ม
ลงมาแล้วตอนนี้
อืม
แม่ริม
เสียดายว่าเรามากันตอนเย็นแล้วนะครับเราไม่เห็นนะว่าสีน้ำ สีน้ำจะเป็นสีน้ำป่านะครับจะเป็นน้ำแดงๆแล้วก็จะมีพวกกิ่งไม้ เศษใบไม้เศษอะไรพวกนี้เศษวัด เป็นน้ำป่าแหละมันน้ำมันแดงนะครับ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นแต่ผมมาเห็นนะแต่ว่าไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมมีเป็นลำมาเลยเนี่ย เป็นไม้อะนะครับ แต่ก็ ภาวนาว่ามันจะรอดได้นะครับ <laughs> จะจะรอดไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับคืนนี้วันน้ำมันจะมาอีกเท่าไหร่นะครับมวลน้ำที่มาจากแม่แตเนี่ยนะครับ พื้นที่จุด เฝ้าระวังนะครับ เช็คน้ำ พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์นะครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปดูย้อนย้อนลงไปดู
ไอ้ที่หกเจ็ดมันลง น้ำมันก็จะลดลง มันจะอ่านับจากเวลานี้ปุ๊บมันมันลงเมื่อเมื่อเวลานี้แหมหกชั่วโมงทีหกเจ็ดมันก็จะมันมันมันก็ยังจะเสมอตัวอยู่ มันจะแค่เสมอตัวมันอยู่หนึ่งชั่วโมงมันแค่เสมอตัวมันมันมันลงไปทีหกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่อู้ถึงว่าโซนสองนั้นมันก็ยังรอบแล้วอ่ะของผมอ่ะยังอี้มันจะมาเข้าเลยนะมันมาเข้าตัดไผ่กันนะ
เอา อันนี้อยู่ไหนโซโซสองอยู่อยู่ไหน
ผมอยู่แน่เอสเคิร์ฟ เนี่ยมันจะมีหน้าเอสเคิร์ฟอันนี้ รอบแล้วที่มันเข้านะมันไปสี่เมตรสี่เมตรปลาย
อ๋อ อ๋อ แต่ไอ้ยังโซโซหนึ่งเนี่ยคือป่าป้าเนาะเข้าแน่นอนยางการเข้าแน่นอน
ระวังลื่น ตอนนี้ผ่านไปอีกประมาณ เป็นเวลาเป็นชั่วโมงแล้วนะ เราไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวมา ฝนก็ตกหนักขึ้นนะครับ ปริมาณน้ำน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เห็นในซอยข้างๆเริ่มมีน้ำ กระชอกออกมาจาก ร่องระบายน้ำนะครับ ฝนมันตกหนักแล้ว ผมว่าเราคงสังเกตการ ได้แค่นี้แหละเราต้อง กลับไปตั้งรับก่อน <laughs> สถานการณ์ก็คงรอน้ำแหละครับรอน้ำมา ผมคิดว่าทางน้ำทางเส้นแม่แตแล้วก็เชียงดาวเนี่ยคงยัง ยังปริมาณยังค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ จะมีน้ำหลากเข้าในตัวเมืองเชียงใหม่ก็คงจะ สูงนะครับ เนี่ยมีกำลังพลทางทหารของมีรถทหารนะครับเริ่มมาแล้ว เห็นไกลๆฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ก็แสดงว่ามีการคาดการณ์แล้วล่ะว่าน้ำน่าจะ น้ำน่าจะมานะก็มีกองกำลังทหารเริ่มออกมาช่วยนะครับ อ่าสูงขึ้นจริงๆด้วย คือถ้าปริมาณน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เท่ากับว่าน้ำจะล้นเข้ามาในตัวเมืองนะครับ จะบ่าเข้ามาในเมืองแต่ว่าที่สำคัญคือตอนนี้มวลน้ำที่มันอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับหนาแน่นมากแล้วผมกลัวว่ามันจะร่วงลงมาแบบ ตกมาแรงเนี่ยน้ำก็จะไม่สามารถที่จะ ระบายลงไปสู่น้ำปิงได้นะครับ ก็จะทำให้ในตัวเมืองเกิดน้ำท่วม ผสมปนเปไปจากการที่น้ำไม่มีทางไหลออก เพราะว่าน้ำปิงเอ่อล้นแล้วนะครับปริมาณน้ำในเมืองก็จะมากขึ้น แต่ขณะนี้ยังเอาอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ เพราะว่ามวลน้ำกำลังเดินทางนะครับยังเดินทางมาไม่ถึง คิดว่ายังไงยังไงก็น่าจะคืนนี้แหละถ้ารอดพ้นคืนนี้ไปได้เนี่ยก็น่าจะ สบายใจได้เปลาะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคงมีรายงานข่าวเป็นระยะแหละครับ จุดนี้ก็มีระยะห่างจากน้ำปิงพอสมควรแหละแถวถนนเส้นท่าแพเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มท่วมแถวนี้แหละเนี่ยมันจะเอ่อมาถึงมาถึงแถวนี้แหละนะครับแต่ถ้ามันเอ่อเลยไปจากนี้เนี่ยก็คือ ปริมาณน้ำฝน ที่ตกในจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละมันทำให้น้ำมันไม่สามารถที่จะไหลลงน้ำปิงได้นะครับก็อาจจะท่วมได้นะครับ จะมีปริมาณน้ำที่ตกลงมาจากท้องฟ้านี่แหละมาเพิ่มเติม บวกผสมกับปริมาณน้ำที่หลากมาจากทางเส้นเชียงดาวแม่แตอะไรพวกนี้นะครับ ที่กำลังเดินทางมาสมทบ เข้าใจว่าทางเส้น แม่ริมนะครับแม่ริมก็ แถวเส้นนั้นก็ น้ำหลาก ค่อนข้างมากนะครับเพราะเป็นน้ำที่เป็น ดินถล่มดินสไลด์นะครับลงมาจากภูเขาอ่ะน้ำเส้นนั้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าก็ ตรงนั้นก็คงไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรกับตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ แต่ในตัวอำเภอเมืองเนี่ยคือต้องวัดระดับน้ำ น้ำจากน้ำปิงเป็นหลักเลย เท่าที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่จะมา สมทบ ตกไม่หยุดเลยเนี่ยแล้วก็ เวลาตก ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะตกเป็นชุดใหญ่นะครับ ปริมาณฝนก็จะมาก แล้วหนัก ก็จะเกิดการ ที่น้ำไม่สามารถที่จะระบายได้นะครับ นั่นแหละครับจะเปิดปัญหาท่วมท่วมขัง ตอนนี้ก็มีการจัดมหกรรมดนตรีนะครับที่ถนนท่าแพด้วย ก็ มาจับจังหวะกับมีพายุเข้านะครับ แล้วก็น้ำหลากก็ทำให้นักท่องเที่ยวก็กระเจิงครับกระเจิง <laughs> ก็สู้กันต่อไปครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรายงานต่อครับ สวัสดีครับ